นักเรียนคนแรก <laughs> ของ SMEAG ทำคะแนนได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยค่ะทุกคน สุดยอดมากค่ะ ใครนะคะที่มี plan นะคะจะเรียน TOEFL นะคะมาเรียนที่ SMEAG ได้เลยก็สามารถที่จะสอบที่นี่ได้เลยเช่นกันค่ะ ไม่ต้องจ่ายค่าซักผ้านะคะ เพราะว่าโรงเรียนให้ซักผ้าฟรีค่ะ โคตรเหมือนโรงหนังเลยอ่ะทุกคน เดินจากที่นี่ไปถึง Jollibee ประมาณ ห้า นาทีนะคะ ก็จะถึง Jollibee แล้วก็จะถึง shopping mall ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะคิมอยู่ที่ SMEAG Capital Campus ค่ะ ซึ่งครั้งที่แล้วนะคะคิมพาทุกคนไปไปทัวร์ที่ Encanto Campus มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และตอนนี้ก็อยู่กับคุณจุนค่ะ
Oh yes, good afternoon. Nice to meet you.
<laughs> วันนี้คุณจุนนะคะจะพาคิมนะคะไปทัวร์ Capital Campus นะคะในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะคะ แล้วก็ได้ข่าวมาว่าตอนนี้ Accommodation นะคะที่ SMEAG Renovate ใหม่แล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูกันค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะคิมก็อยู่ที่ด้านหน้า Coffee Shop ของทาง SMEAG นะคะ What is inside? Can you introduce them?
Yeah, the if our student wanna buy the some coffee and then the drinks and then snack, cup noodle, and then tissue, notebook, and then pencil. Like some we are selling small things you can see inside here. Let me introduce our coffee shop. Yeah. And then SMEAG student can use Wi-Fi in coffee shop. And then second floor student lounge, and then sixth floor gym and self-study room.
ด้วยความที่ตอนนี้ SMEAG Capital Campus อะค่ะไม่ได้มี Wi-Fi ให้ทุกชั้นนะคะ จะมีให้ในส่วนของ Coffee Shop นะคะ ชั้น สอง ค่ะ แล้วก็ชั้น หก เท่านั้นนะคะ เท่ากับว่าภายในห้อง Accommodation จะไม่มีให้นะคะ ใครอยากจะเล่น Wi-Fi ก็มาที่ Coffee Shop ได้ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะใน Coffee Shop ยังมีอาหารนะคะ ให้เราสามารถซื้อได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น cup noodle ก็คือมาม่านะคะ แล้วก็พวกขนมทิชชู่ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะ insert ภาพให้ดูค่ะ อันนี้ my favorite.
Ah, your favorite? Noodle cup noodle.
Yeah, my favorite นะคะ
육개장.
คือชอบมาก ไปเกาหลีก็กินแต่นี้ Yeah, when I
음.
was in Korea, I like it.
어, 육개장 delicious.
Yes, yes.
<laughs> SMEAG is TOEFL official testing venue now, and our one of the student, Chinese, he got the one hundred twenty full score. First time he got the full score in Philippine English Academy. SMEAG is the first time.
โอ
So he can see his score here also.
้ โอ้
The his
โอเค
TOEFL official testing result one hundred twenty.
อู้ ตอนนี้นะคะก็คือที่ SMEAG Capital Campus นะคะเป็น อ่า Official Test Center for
Yes, and
TOEFL นะคะก็คือเป็นศูนย์สอบอย่างเป็นทางการของ TOEFL แล้วนะคะ แล้วก็นักเรียนคนแรก <laughs> ของ SMEAG ทำคะแนนได้ ร้อยยี่สิบ เต็ม ร้อยยี่สิบ เลยค่ะทุกคน สุดยอดมากค่ะ นักเรียนเขาเก่งนี่เต็มทุกช่องเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น reading listening speaking หรือ writing ก็เต็มค่ะ สามสิบ เต็ม สามสิบ
Only S M H.
อื
Yes.
ม อันนี้นะคะก็จะเป็นบอร์ดที่มาโชว์นะคะว่าเขามีนักเรียนที่เป็น top student อยู่จำนวนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีเฉพาะ SMEAG นะคะที่ในแต่ละ band score ค่ะ มี band score ที่ค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็น reading เก้า เก้าจุดศูนย์ นะ คะ
Also nice.
reading เก้าจุดศูนย์ หรือจะเป็นเอ่อ listening เก้าจุดศูนย์ นะคะ คะแนนแบบนี้มีได้ที่ SMEAG นะคะ เนื่องจากว่าคุณครูเขาค่อนข้างมีมาตรฐานนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพ นักเรียนของเรามาเรียนก็เป็นที่น่าพอใจด้วยเช่นกันค่ะ อันนี้คือความภาคภูมิใจของ SMEAG นะคะ
And then our meal time, Monday to Saturday, three meal, and then Sunday we have two meal, brunch and then dinner. After student having the meal, delicious, not good, not bad, bad. If they give the pin in here, so our manager will check this one and they will improve the menu.
แสดงว่ากูดเยอะนะคะเนี่ย มีรอยร่องรอยในการที่แปะพินค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของโรงอาหารนะคะ ซึ่งณตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาอาหารเนาะทำให้ยังไม่ได้มีอาหารลงนะคะ แล้ววันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ จะมีอาหารเช้ากลางวันแล้วก็เย็นให้นะคะ เวลาตามนี้เลยเดี๋ยวเราจะขึ้น insert ให้นะคะ วันอาทิตย์จะเป็น brunch นะคะ ก็คือจะมีตั้งแต่ สิบโมงครึ่งไปจนถึงบ่ายโมงนะคะ แล้วก็มีอาหารเย็นเป็นดินเนอร์ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของเมนูอาหารตลอดทั้งเดือนนะคะ ว่าแบบในแต่ละวันในเดือน November ค่ะมีอาหารอะไรบ้างนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนนะคะที่ SMEAG อะค่ะเขาจะมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนไทยแล้วแต่ว่าเขานับถือมุสลิมนะคะทำให้เรื่องอาหารจะเป็นเรื่องที่ทาง SMEAG ให้ความสำคัญเป็นพิเศษค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะคะ นี้นะคะก็จะเป็นหม้อหุงข้าวค่ะเขามีข้าวให้หลายหม้อมากนะคะ นักเรียนตักกินได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเมนูอาหารที่เป็นเมนูหลักนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของสลัดบาร์ค่ะ ที่นักเรียนทุกคนก็สามารถที่จะตักสลัดทานได้ตามความชอบเลย แล้วก็จะมีในโซนของน้ำซุปนะคะ
Yeah.
ใช่นักเรียนก็สามารถตักน้ำซุปทานได้ค่ะ โดยที่ในแต่ละวันนะคะ โรงเรียนก็จะมีน้ำดื่มให้เหมือนกันค่ะ กดได้นะคะ
Don't need to pay. Monday to Sunday, nine A M to nine P M, you can deposit your laundry here and then write your name, t-shirt how many, dress how many, and then also write one more your name and then room number.
อืม อืม
After we laundry your clothes, we will pack like this, and then we will deliver it to your room,
อื
all free service.
ม
You can bring every day free.
อ่า โอ้โอเค
Yeah.
โอเค ทุกคนคะ คุณจุนบอกว่านักเรียนที่มาเรียนที่ SMEAG นี้ไม่ต้องจ่ายค่าซักผ้านะคะ เพราะว่าโรงเรียนให้ซักผ้าฟรีค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตารางซักผ้านะคะว่าซักได้วันไหนถึงวันไหนบ้าง และที่สำคัญนะคะ คอนเซปต์ของเขาคือ wash dry fold แล้วก็ delivery นะคะ นั่นหมายความว่าพอนักเรียนนำผ้ามาส่งอะค่ะ ก็กรอกใบนี้นะคะ ก็จะมีให้กรอกว่าจะมีส่ง T-shirt ทั้งหมดกี่ตัว long sleeve กี่ตัว มี blouse กี่ตัว พอเราเขียนตรงนี้เสร็จนะคะ เราจะต้องมาเขียนตรงนี้ด้วยว่ามาจากห้องไหนชื่ออะไรนะคะ เพื่อที่ว่าพอซักเสร็จแล้วอะค่ะ เขาจะได้นำไปส่งถึงห้องค่ะ นักเรียนมาเรียนที่นี่ก็คือโฟกัสกับการเรียนได้เลยค่ะ เพราะว่า SMEAG provide laundry service ไว้ให้นะคะ ใครบอกว่า SMEAG เรียนแล้วเรียนเครียดอย่างเดียวนะคะ จริงๆเขามี play area ตรงนี้ด้วยนะคะ มีโต๊ะพูลนะคะ มีโต๊ะปิงปองนะคะ ให้เด็กๆสามารถที่จะมาเอ่อเขาเรียกว่าใช้เวลาว่างหลังจากการอ่านหนังสือในการเล่นเครื่องเล่นเหล่านี้ได้นะคะ ซึ่งอยู่ที่ชั้น หก นะคะทุกคน และในปัจจุบันนี้นะคะ ตัวของ SMEAG เองนะคะ เป็นศูนย์สอบ Official นะคะนี่ ยืนยันเลยว่าใครนะคะที่มี plan นะคะจะเรียน TOEFL นะคะ มาเรียนที่ SMEAG ได้เลยก็สามารถที่จะสอบที่นี่ได้เลยเช่นกันค่ะ โอเคค่ะทุกคน ทุกคนเห็น Jollibee ไหมคะ ถ้าทุกคนเห็น Jollibee นั่นก็คือ five minutes from here นะคะ ก็คือเดินจากที่นี่ไปถึง Jollibee ประมาณ ห้า นาทีนะคะ ก็จะถึง Jollibee แล้วก็จะถึง Shopping Mall ค่ะ ก็คือนักเรียนสามารถที่จะไปช้อปปิ้งซื้อของเล็กๆน้อยๆจากสถานที่ตรงนั้นได้นะคะ แล้วก็ตึกสูงๆสองตึกนั้นที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ เป็นตึกคอนโดนะคะ ข้างล่างเป็น shopping mall ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นศูนย์สอบนะคะ แล้วก็คุณจุนนะคะพาเข้ามาดูนะคะ นักเรียนที่เรียนที่ SMEAG นะคะ ถ้าใครเรียน TOEFL Mock Test ก็สอบห้องนี้ Test ก็สอบห้องนี้เช่นกันค่ะ ไม่มีตื่นสนามแน่นอนนะคะ ใครมาเรียนที่นี่ ที่นี่นะคะเป็นห้อง Self Study นะคะ แล้วก็เป็นห้องสำหรับ Morning Sparta ด้วยนะคะ แล้วก็ใช้สำหรับสอบ IELTS ด้วยเช่นกัน ก็คือเป็น Mock Test นะคะ ซึ่งเมื่อกี้เรา insert ภาพให้ดูแล้วกันเนาะ เพราะว่าที่นี่งดใช้เสียงนะคะ แล้วก็มีกฎต่างๆนะคะ อยู่หน้าห้องตามนี้เลยนะคะ ไปกันต่อค่ะ ทุกคนคะ ใครเห็นจิมที่ Encanto Campus
Yes.
It's very nice, right?
Yeah, very nice.
อืม ที่นี่นะคะ เขาก็มียิมแบบนี้แล้วค่ะทุกคน ก็อัปเกรดนะคะ ให้มันลุกลับอะไรเขาเรียกอะไรหน้าตาคลับคล้ายคลับคากับที่ Encanto นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย พยายามที่จะมีเครื่องเล่นให้ครบทุกเครื่องเล่นนะคะ แต่ว่าที่ Encanto จะค่อนข้างครบมากกว่าด้วยความที่เอ่อเขาแบบเพิ่งสร้างใหม่เนาะใช่ค่ะ และนี่ก็คือยิมค่ะ อันนี้นะคะเราอยู่ที่ชั้นห้านะคะ จะเป็นชั้นของผู้หญิงนะคะ ถ้าคุณเห็นเส้นสีแดงตรงนี้ แปลว่าผู้ชายห้ามเข้านะคะ เขามีป้ายเลยนะคะว่า if cross the student will be
Expelled.
expelled
Yeah, kick out.
เรียนไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ไม่ได้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะ
Mm.
เส้นสีแดงอันนี้ถามว่าแล้วเขาจะรู้ได้ไงอ่ะ เขามี ซี ซี ที วี นะจ๊ะ
Yes.
ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ คิมอยู่ในห้องโชว์รูมนะคะของ SMEAG แบบสามเตียงนะคะ ซึ่งรีโนเวทใหม่แล้ว บรรยากาศเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ยังมีตู้เสื้อผ้าให้อยู่นะคะ สามตู้แบบนี้เลยนะคะ ห้องสามเตียงก็แบ่งๆกันใช้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่วางของ ด้านล่างนี้ก็วางของได้เช่นกันนะคะ เออวางไม่ได้ อันนี้มีหม้อนะคะ ก็สามารถแบ่งๆกันวางได้นะคะ ทุกคน แล้วก็ทุกคนดูตู้เย็น The best ตู้เย็นมาก สามารถเอาน้ำมาแช่ได้นะคะ ห้ามนำแอลกอฮอล์ขึ้นมาบนอาคารเรียน แล้วก็บนที่พักโดยเด็ดขาดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่วางผ้านะคะ อันนี้จะเป็นภายในห้องน้ำค่ะ นี่นะคะ และใช่ค่ะ SMEAG Capital Campus มีสายฉีดชำระให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นี้ก็จะเป็นโซนอาบน้ำค่ะทุกคน นี่นะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีกระจกให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ และด้านในนี้นะคะ เป็นเตียงนอนค่ะทุกคน นี่หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญ SMEAG เปลี่ยนแอร์ให้เป็นแอร์แบบนี้นะคะทุกคน เย็นทั่วถึงอย่างแน่นอนนะคะ เครื่องใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ แล้วก็มีพัดลมบนเพดานให้ทุกคนด้วยนะคะ ที่สำคัญเลย โต๊ะเขียนหนังสือค่ะ นี่นะคะมีปลั๊กให้นะคะ เป็นเต้ารับแล้วก็อันนี้นะคะ โคมไฟค่ะ แล้วตรงข้างๆนี้นะคะ เป็นที่เก็บของค่ะทุกคน เผื่อทุกคนมีของมีค่านะคะ ก็สามารถเอามาเก็บไว้ตรงนี้ได้
Okay.
แล้วก็มี ปลั๊กอีกเช่นกันนะคะ ใช่เนี่ยคุณจูนมาช่วยเปิด
Wait, sorry. Uh,
maybe maybe this way
uh, uh, here, uh, I need. Uh.
นี่นะคะ นี่เปิดอย่างนี้นะคะทุกคนนี่เก็บของมีค่าได้นะคะ แต่ว่าของมีค่าทางที่ดีไม่ควรเอามานะคะถือว่าถ้าเอามาก็เอาไปฝากที่ออฟฟิศของโรงเรียนได้นะคะ และที่สำคัญเลยก็คือมีชั้นวางรองเท้าตรงนี้นะคะ นี่เป็นไงคะ ห้องใหม่ของ SMEAG รูปแบบและแต่ละห้อง ไม่ว่าจะสองเตียงสามเตียงนะคะ รูปแบบคล้ายๆกันเนาะก็คือถูก renovate ใหม่ครบหมดแล้วในปี สองพันยี่สิบห้า น้องๆ คนไหนที่มาเรียนที่ SMEAG นะคะ ก็จะเจอหน้าตาห้องแบบนี้แล้วค่ะ ทุกคนคะ นี่นะคะ เวลาเอาผ้าไปส่งซัก ผ้าจะถูกมาส่งหน้าห้องแบบนี้เลย จะมีแบบนี้ทุกห้องเลยนะคะ
This is SMEAG admin information. The, if you wanna apply room cleaning, you can write in your room number and then your name, and then you can also find the this week Saturday our SMEAG have activity,
อืม
the Anjo World Amusement Park. Also, if you wanna apply, you can visit our office and then you can pay, and then you can check our Wi-Fi password here, and then the about the another information, course changing, room changing, also another activities, and then the our holiday, uh, you can get the many information in here.
อื ม โอเค อันนี้นะคะจะเป็นบอร์ดที่เกี่ยวกับข้อมูลประชาสัมพันธ์ของทาง SMEAG นะคะ จะมีตั้งแต่ใครอยากให้เอ่อทำความสะอาดห้องนะคะ จะต้องมาเขียนชื่อห้องแล้วก็เอ่อมาเขียนชื่อนะคะ ว่าใครเป็นเจ้าของห้องนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของวันหยุดนะคะ กิจกรรมเนาะแล้วก็เอ่อ Wi-Fi password นะคะ ก็สามารถมาถ่ายได้จากที่นี่นะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่นักเรียนสามารถทำกันเองได้นะคะ โดยที่อาจจะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนนะคะ อีกอย่างก็คือเอ่อนี่ค่ะ วิธีการเปิดซิมนะ คะ
Yeah, SIM card, yeah.
มี Smart กับ Globe นะคะ เลือกได้เลยนะ ก็มีข้อมูลไว้ให้อยู่ก็สามารถมาหาข้อมูลเพิ่มเติมจากตรงนี้ได้ค่ะ ชั้นสี่นะคะ ก็จะแบ่งเป็นสองโซนนะคะ เป็นโซนที่เป็นโซนของผู้ชายนะคะ ผู้หญิงห้ามเข้า แล้วก็เป็นโซนของผู้หญิงผู้ชายห้ามเข้าค่ะ จะมีป้ายบอกชัดเจนนะคะ ใครทำผิดกฎเชิญออกนะคะ
Muslim student prayer room.
อันนี้สำหรับนักเรียน อันนี้นะคะจะเป็นห้องละหมาดนะคะสำหรับมุสลิม นักเรียนที่เป็นมุสลิมนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาละหมาดที่ห้องนี้ได้ค่ะ
One to four group classroom.
โอเค อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของห้องเรียนกลุ่มแบบหนึ่งต่อสี่นะคะ ครูหนึ่งคนนักเรียนสี่คนค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ทางนี้นะคะ ตั้งแต่ห้องนี้ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นห้องเรียน one on one แล้วทั้งหมดนะคะ หน้าตา one on one จะเป็นแบบนี้นะคะ โดยในแต่ละห้องจะมีคุณครูประจำห้องอยู่นะคะ นักเรียนได้เรียนกับครูคนไหนก็จะเอ่อเดินมาหาห้องได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ จะมีอาจารย์ประจำนะคะ แต่ว่านี่น่าจะเป็นอาจารย์ไปพักค่ะ เราเลยถ่ายได้นะคะ อันนี้นะคะเป็น อี โอ พี Zone นะคะ ก็คือ English Only Policy ค่ะสำหรับนักเรียนคนไหนนะคะ ที่เข้าร่วมตัวโปรแกรม อี โอ พี อันนี้นะคะ จะได้เป็น Certificate นะคะ
Yes, certificate.
จากทาง SMEAG ค่ะ แต่ว่าต้องพูดกันอยู่ในโซนนี้นะคะ What is the about the rule of the อี โอ พี
Oh, they should speak only English in E O P zone, and then they will have the lunch together. When, when they have the lunch together, they need to speak only English.
อือฮึ
So E O P student, they make the more discussion about the English, and then they improve their English.
อืม อ่า and they have like a special thing to let everyone know about I I am
Yeah. Yeah. Yeah, there's a slang is different.
อ๋ อ
There's E O P student slang different slang, yeah.
อ่าก็คือถ้าเป็นนักเรียน อี โอ พี นะคะ เขาจะมีสายคล้องคอที่เป็นสำหรับ อี โอ พี เลยก็คือเพื่อนมาทักหรือใครมาทักก็จะต้องพูดภาษาอังกฤษนะคะ ในโซนนี้นะคะ นักเรียนสามารถใช้ Wi-Fi ได้นะคะ ก็คือเป็นโซนของชั้นสองค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เรานั่งอยู่ในห้อง theater ของทาง SMEAG นะคะ และในทุกวันศุกร์นะคะ จะมีการฉายหนังโคตรเหมือนโรงหนังเลยอ่ะทุกคนนะคะ แต่ว่ายังไม่เปิดแอร์นะคะ มันก็จะร้อนๆหน่อย แล้วก็เวลาเอ่อเรียนจบอะค่ะ ก็จะใช้ห้องนี้นะคะ เป็นการทำกิจกรรมวันเรียนจบกันค่ะ อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างหนังสือของ SMEAG นะคะ ที่นักเรียนจะได้เรียนกันนะคะ ก็มีหลากหลายมากเลย แล้วแต่ว่าเลเวลนะวันที่สมัครเรียนนะคะ เป็นเลเวลไหน อันนี้นะคะ ก็คือดูจากเลขห้องนะคะ เอ ศูนย์ หนึ่ง ถึง เอ สอง หนึ่ง เป็นห้อง one on one หมดเลยนะคะ นู่นแล้วก็ยาวไปจนถึงตรงนู้นเลยค่ะ มี หนึ่งร้อยสามสิบสอง ห้องนะคะ เป็น one on one ทั้งหมด นี่ยังไม่รวมกับตรงเมื่อกี้ด้วยนะคะเนี่ย เยอะมาก รองรับนักเรียนได้เยอะมาก How many students for the capacity?
Capacity four hundred fifty students.
four hundred fifty students สี่ร้อยห้าสิบ คนค่ะทุกคน But you need to book before come นะคะ
Yes.
<laughs>
If you come to our office, we have SMEAG e-money card. You can charge the your Philippine peso in here, and then you can like charge and then cash out your name, room number, how much you charge or cash out, and then you can pay local fee,
อืม
visa, maintenance, and then also electric bill, and then you can buy the book, you can buy the coffee shop using this one.
อืม โอเค
And then Monday to Friday only.
อ๋อ
Oh.
ที่ SMEAG นะคะ เราจะซื้อของที่ Coffee Shop นะคะ หรือจะจ่ายค่า Local Fee ค่ากิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจะใช้ e-money กันนะคะ นักเรียนจะต้องมาที่ออฟฟิศนะคะ ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นนะคะ เวลาทำการ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมง เพื่อมาเติมเงินนะคะ ในบัตรใบนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้ Thank you.
And then the student who wanna join the activity, they can apply in here.
อื ม ก็คือถ้านักเรียนคนไหน อย่างอาทิตย์นี้นะคะ จะมีเอ่ออันโจ World นะคะ
Anjo World.
ก็สามารถมาที่โต๊ะนี้นะคะ เพื่อ join activity นี้ได้นะคะ
And then the we have two nurses, female and then male.
อื ม
They are working until ten P M, eight thirty to ten P M, Monday to Friday. And then also we have Filipino doctor visiting every Thursday.
อา
So all free consultation.
อ๋อ โอเค อันนี้นะคะจะเป็นพยาบาลผู้หญิงแล้วก็พยาบาลผู้ชายนะคะ ที่นักเรียนสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาหารือเกี่ยวกับอาการป่วยได้นะคะ แล้วก็ทุกวันพฤหัสนะคะ ที่ SMEAG จะมีคุณหมอนะคะ เข้ามาแต่จะเกิดจะพบคุณหมอได้ต้องมีการ book นะคะ เพื่อเข้ามา consult นะคะ ถ้าไม่ book ก็จะไม่สามารถพบคุณหมอได้นะคะ แต่ว่าพยาบาลมีให้ทุกวันนะคะ ซึ่งมีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ แปดโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ แล้วก็เป็นเที่ยงจนถึง หนึ่งทุ่มนะคะ แล้วก็จะมี สองทุ่มไปจนถึง สี่ทุ่มค่ะ ถ้านักเรียนติดปัญหาหรือไม่สบายตรงไหนก็มาปรึกษาพยาบาลทั้งสองคนได้นะคะ
And then also if you have some question about the academic part, you can visit here, and then you can request, or if you want good afternoon additional class, you can also apply here.
อืม
Also, you can get the uh, mock test result and then graduate or information you can get in here about the academic.
อื ม โอเคค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ SMEAG จะยังไม่มีเจ้าหน้าที่คนไทยนะคะ แต่ทุกคนไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ในออฟฟิศแห่งนี้นะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ academic หรือวิชาการนะคะ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับการเรียนนะคะ ก็สามารถที่จะมาปรึกษาทุกคนได้นะคะ
Uh, IELTS application.
ใช่ค่ะ ใครอยากจะสอบ IELTS ก็มาได้นะคะ หรือเอ่อใครจะมาติดตามผลสอบ mock test ก็มาติดตามได้ที่นี่นะคะ หรือใครอยากจะเรียนเพิ่มนะคะ ก็ติดต่อได้ที่โต๊ะนี้ค่ะ มีป้ายบอกอย่างชัดเจนนะคะ นักเรียนทุกคนไม่ต้องกังวลว่า พอไม่มีหนูพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วหนูจะทำยังไงไม่ต้องกังวลค่ะ มีภาษาอังกฤษชัดเจนทุกทุกโต๊ะเลยนะคะ ปรึกษาเจ้าหน้าที่ได้ทุกคนค่ะ